สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้ก็ยังถือว่ายังอยู่ในช่วงวันหยุดยาวนะครับของแต่ละคนนะครับ เพราะว่าวันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการอยู่เนี่ยครับ ตรงกับวันจันทร์ที่สองมกราคมนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อาจารย์ก็จะมาทำการพยากรณ์นะครับ ทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ ประจำเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ แต่ก่อนจะไปเข้าการพยากรณ์นะครับ ใครที่ติดตามอาจารย์มานะครับ แต่ก็ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองหรือว่ายังไม่ชัวร์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอได้เลยนะครับ ใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ การสอบถามลัคนาไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อาจารย์ก็จะตอบกลับนะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือถ้าอาจารย์มีเวลาณช่วงเวลานั้นที่คุณถามมาพอดีอาจารย์ก็จะตอบทันทีนะครับ ก็ รีบนะครับ แอดเข้ามานะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ สำหรับท่านที่แอดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ แจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง สี่ ข้อนะครับ หนึ่ง ชื่อ สอง วันเดือนปีเกิด สาม เวลาเกิด สี่ จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งครบถ้วนแล้วรอนะครับ อย่างที่อาจารย์บอกรอแป๊บหนึ่งนะครับ บางคนอาจจะรอนานหน่อย บางคนจะรอแป๊บเดียวนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ยังไงการันตีได้ว่าไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่ๆนะครับ หลังจากที่อาจารย์ผูกดวงวางลัคนาเสร็จก็จะแจ้งกลับนะครับว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อให้นำลัคนาราศีที่ถูกต้องนะครับ ไปทำการเช็คพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมนะครับ ได้ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ได้เลยนะครับ ก็ช่องทางนี้เองนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าอย่างน้อยๆ สองเดือนนะครับ แต่ณเวลานี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าประมาณ ห้า เดือนแล้วนะครับ สำหรับการพยากรณ์ของเดือนมิถุนายนนะ ก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปนะครับ วันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการก็ตรงกับวันจันทร์ที่ สอง มกราคมนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ และถ้าท่านใดติดตามอาจารย์มาสักระยะแล้ว แล้วสนใจนะครับ ที่ จะเช็คดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับ รายละเอียดก็ตามด้านล่างหน้าจอได้เลยนะครับ ท่านใดที่เคยดูดวงกับทางอาจารย์แล้ว แล้วจะกลับมาดูซ้ำนะครับ ก็ไม่ต้องแจ้งรายละเอียดนะครับ ให้แจ้งแค่ชื่อกับนามสกุลนะครับ ถ้าแจ้งข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือบางคนอาจจะแจ้งชื่อกับชื่อเล่นเอาไว้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ก็แจ้งแค่นี้นะครับ แล้วก็ ทำการนะครับ ชำระค่าใช้จ่ายนะครับ ในการดูดวงนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ ต่อหนึ่งดวงนะครับ ใช้ระยะเวลาไม่เกิน ห้าสิบ นาทีนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเปิดงานกันนะครับ อาจารย์ก็ขอให้แต่ละท่านนะครับ มีกำลังใจนะครับ มีพลังนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ พร้อมที่จะกลับไปทำงานแล้วก็ลุยให้เต็มที่นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามทางช่องทางของอาจารย์นะครับว่าลัคนาราศีไหนดีไม่ดีมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาอย่างไร หรือต้องระวังอะไร หรือต้องเตรียมพร้อมรับสิ่งดีเข้ามาอะไรนะครับ ก็สามารถเช็ครายละเอียดเป็นเดือนๆไปได้เลยนะครับ และสำหรับในส่วนของคลิปของเดือนมิถุนายนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะปล่อยพร้อมกันเลยนะครับ ทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ เพราะมีคน direct message มาหาอาจารย์เยอะมากนะครับ ถามว่าทำไมต้องปล่อย ลัคนาราศีเมษก่อนเพื่อนตลอดเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะปรับเปลี่ยนนะครับ ตามความต้องการหรือว่าตามสะดวกนะครับของแต่ละท่านนะครับ เพื่อให้ได้รับชมกันพร้อมกันนะครับ ก็สำหรับเดือนมิถุนายนนะครับ การพยากรณ์ของเดือนมิถุนายน อาจารย์ก็จะปล่อยพร้อมกันทั้งหมด สิบสอง ราศีเลยนะครับ กลับเข้าว่ากันนะครับในส่วนของการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ประจำเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ มีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีนะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องการงานจะเป็นอย่างไรนะครับ ดาวที่เริ่มภพกัมมะ ก็คือดาวดวงเดียวกับดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ โคจรนะครับ เข้าสู่ภพกระดุมพระนะครับ ได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนนะครับ ในช่วง สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าการงานในช่วงเวลานี้ก็ถือว่า มีมุมนะครับ มีเกณฑ์ที่ดีนะครับ อะไรที่เคยติดเคยค้างค้างในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรมากุมลัคนาก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เพราะว่าณ ช่วงเวลานี้ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็ถือว่าดาวพฤหัสบดีก็ยังนำหน้านะครับ ลัคนาราศีมีนอยู่เขาเรียกว่าเป็นป่าเป็นสุญญพาหะ แล้วก็อยู่ในเรือนการเงินด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย การเงินก็ถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังดีไม่สุดเท่าไหร่นะครับ เพราะยังมีดาวราหูอยู่ร่วมด้วยนะครับ ก็คือยังมีดาวราหูค้นทรัพย์อยู่นะครับในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพียงแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยการเงินก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับ มีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะครับ หรือทำงานแล้วก็ส่งผลหรือไปลงทุนเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวเรื่องงานนะครับ แล้วก็ผลิดอกออกผลในช่วงเวลานี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนโชคดีนะครับ รวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับ การงานนะครับยังถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะครับ มีมุมมีเกณฑ์ที่ลงทุนนะครับ แล้วเกิดผลดีกับชาวลัคนาราศีมีน และการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับ ดาวเจ้าเรือนภพกระดุมพระนะครับ ก็คือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารโคจรเข้าสู่ภพปุตตะนะครับ ในช่วง สิบ พฤษภาคมจนถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เรียกได้ว่าแทบจะทั้งเดือนนะครับ แล้วก็หลังจากวันที่ สามสิบ มิถุนายนไปแล้วจนถึง สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพอรินะครับ แล้วก็ได้ คู่ศัตรูกับเจ้าเรือนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนเองก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายในช่วงเวลานี้ให้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่อย่างน้อยฟังแบบนี้แล้วไม่ต้องตกใจนะครับ อย่างน้อยเรารู้ก่อนล่วงหน้านะครับ และถ้าใครได้ติดตามอาจารย์มาอย่างต่อเนื่อง คุณก็จะทราบอยู่แล้วนะครับ และถ้ารู้แบบนี้แล้วว่าช่องทางนี้นะครับ เป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าอยู่แล้ว คุณติดตามไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเดือนเมษายนหรือพฤษภาคมนี้นะครับ คุณจะได้รู้นะครับ ภาพรวมนะครับของพื้นดวงชะตาคุณอย่างละเอียดทั้งปีนี้เลยนะครับ คุณจะได้บริหารจัดการนะครับ แล้วก็ไม่พลาดนะครับ อย่างน้อยรู้ว่าจุดใดมันมีมุมมีเกณฑ์มีปัญหา เราต้องบริหารในเรื่องใด จุดใดมีเกณฑ์ที่มีปัญหาเรื่องการเงินในช่วงเวลานี้ เราก็บริหารจัดการรายรับรายจ่ายให้ดีนะครับ ก็ชัดเจนแล้วนะครับ แต่อย่างน้อยก็ให้เข้าใจไว้เลยว่า อย่างน้อยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็ยังถือว่ายังเป็นปีที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนแน่ๆนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ แล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับ ในช่วงเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ดาวที่เรือนภพปัตตนิก็คือดาวพุธนะครับ ดาวพุธโคจรเข้าสู่เรือนภพกระดุมพระนะครับ ตั้งแต่ หก พฤษภาคมจนถึง หนึ่ง มิถุนายน แล้วก็จะโคจรเข้าสู่ภพศาสตร์ชะนะครับ ในช่วงวันที่ สอง มิถุนายนจนถึง สิบเจ็ด มิถุนายน แล้วก็จะยกเข้าสู่เรือนภพพันธุนะครับ ในช่วง สิบแปด มิถุนายนจนถึง สาม กรกฎาคม นั่นหมายความว่าในส่วนของคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับ ก็ถือว่า มีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะครับ เพราะว่าดาวที่เรือนภพปัตตนิดาวพุธเนี่ยก็ยังโคจรนะครับ ในสู่ในเขาเรียกว่าในเรือนภพที่ดีในพื้นดวงชะตาอยู่ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลในช่วงเวลานี้นะครับ อย่างน้อยนะครับ ให้เรารู้ไว้ว่า ในช่วงมุมนี้โคจรตรงนี้ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับ ต่อให้มีปัญหามันก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ ก็ให้เข้าใจตามนี้นะครับ เพราะดาวพุธก็ถือว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นดาวที่โคจรค่อนข้างวิปริตที่สุดนะครับ แล้วก็มีการเดินโคจรนะครับ เสิร์ชอย่างรวดเร็วบ้างในบางช่วงพักบ้างนะครับ มนบ้างนะครับ ก็แล้วแต่ช่วงนะครับ แต่ยังไงก็ขอให้ติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ ก็จะทราบว่าช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรนะครับ แต่อย่างน้อยถ้าภาพรวมก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ในเรื่องของคู่ครองความรักหุ้นส่วนชัดเจนนะครับ เพียงแต่ว่านะครับ มันมีช่วงอยู่นิดเดียวนะครับ แค่ตอนช่วงหนึ่งมิถุนายน เพราะว่าจังหวะที่ดาวพุธโคจรเข้าสู่เรือนภพกระดุมพระนะครับ ไปร่วมกับดาวราหูด้วยนะครับ เพราะเป็นคู่ศัตรูนะครับ แต่อย่างน้อยถ้าใครได้ฟังคลิปมาก่อนหน้านี้ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆมันมีปัญหามาตั้งแต่พฤษภาคมแล้วล่ะ เพราะฉะนั้น มาเดือนมิถุนายนก็แค่วันที่หนึ่ง มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับ ก็ให้รู้ไว้แบบนี้จะได้สบายใจอย่างน้อย ทำให้จิตใจเราเข้มแข็ง มีกำลังใจ เราก็จะลุยกับปัญหาได้ไม่ยาก อันนี้ชัดเจนนะครับ ที่สำคัญอย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วในหลายคลิปนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ พิจารณาให้ดี ให้รอบคอบ แล้วก็ลุยให้เต็มที่ แต่อาจารย์ก็ไม่ค่อยเป็นห่วงชาวลัคนาราศีมีนเท่าไหร่นะครับ เพราะถือว่าดาวประจำตัวก็ยังโคจรอยู่ในมุมที่ดีนะครับ นำหน้าตัวเองเป็นป่าเป็นสุริยะพหัสและตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนะครับ ในเรื่องการเงินด้วย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ แล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บในช่วงเวลานี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้ามองว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่ดีนะครับ ควบคุม control ได้ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ มันจะมีอีกช่วงเวลาหนึ่งก็คือช่วง สามสิบ มิถุนายนนะครับ จนถึง ยี่สิบหก สิงหาคม ช่วงเวลานี้อาจต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะครับ แต่อย่างน้อยอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วอะดาวประจำตัวยังโคจรอยู่ในมุมที่ดีนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วย เพราะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ต่อให้มันมีปัญหามีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อย่างน้อยก็เรียกว่าเราดูแลตัวเองบริหารจัดการตัวเองได้นะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นให้เรารู้ไว้ว่าอะไรที่ดีในช่วงเวลานี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีน ลุยเดินหน้าให้เต็มที่ อย่าเพิ่งท้อแท้ว่าอ้าวก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จเลยยังไม่ดีเลย จะท้อแท้ทำไมครับ ในเมื่อสิ่งดีๆมันรอคุณอยู่ข้างหน้าอีกตั้งเยอะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ก้าวเดินนะครับ อย่างมั่นคงแล้วก็ลุยให้เต็มที่ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจและขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนประสบความสำเร็จในงานนะครับ ที่ได้ตั้งใจในงานที่ได้คาดหวังไว้และขอให้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำในช่วงเวลานี้นะครับ ชัดเจนนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนโชคดีนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ